ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่เบื้องหลัง Knockout หมัดน็อกล็อกหัวใจ อี พี สิบเอ
สิบเอ็ดแล็้ว
ด
เฮ้ย ทำอะไรกูเนี่ย
ร้อนมากครับ บอกเลยว่า ไม่ไหว
ตอนที่คินฝันว่าคินตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นทัน
อืม
แล้วอยู่ๆเนี่ยได้ยินเสียงปืนปังปังปังกะละมังซักผ้า
ครับ เออ
เข้ามาก็ช็อกเพราะว่าเห็นทุกคนนอนตายเลือดอาบอยู่ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยากเนาะยากเพราะว่าคินเนี่ยเข้ามาปุ๊บเห็นทุกคนตายก็ต้องร้องไห้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วช็อกใช่แล้วก็ต้องถ่ายหลายเทค
อ่า ครับ
แล้วก็เห็นทุกคนนอนตายแต่คนที่นอนตายเนี่ยรู้สึกจะสบายกันไปหน่อย
จะสบายกันหมดเลยนะครับ
จะสบายกันหมดเลยนอนนิ่งกันเลยใช่
เออทุกคนสบายมาก ครับ
มีหนึ่งเทคที่ผมช็อกก็คือผมวิ่งร้องไห้แบบว่ากำลังร้องไห้เลยแบบว่าทุกคนตายปุ๊บอยู่ๆมีคนลืมตาปึ้งแล้วหันหน้าพาผมจึ๊บ
<laughs>
แล้วผมก็ช็อกว่า
และคนนั้นคือ
คุณมาวินครับผม
<laughs>
เก่งมากเก่งมาก
เออ
ผมอะหลับจริงในเรื่อง
อ่าตอนทุกคนกำลังเป็นศพอ่ะ
ตอนทุกคนอะกำลังเซตอะ
อืม
นู่นนี่นั่นผมว่า นานว่ะ
เออ
พักสายตาเดี๋ยวาผมก็พักไปปุ๊บ เขาสั่ง action อะไรไม่รู้ผมไม่รู้ผมลืมตาขึ้นมาแบบถ่ายอย่างวะอะไรเงี้ย ตื่นขึ้นมา <laughs> เห็นไนท์มองหน้าผมอย่างเงี้ย <laughs> ไนท์มองหน้าผมอยู่อย่างเงี้ย หรือแบบผมหลับตาปุ๊บแล้วขาก็ค่อยๆลงไหลไหลลง
เสกเลวอ่ะเออเขาบอกว่า
เออ
ฮิวินมันยังไม่ตายเหรอวะ <laughs> คือแบบว่าก็รอ
มาวินยังไม่ตาย
เออมันยังไม่ตายอย่างเงี้ย
ไม่น่านอนท่ายากเลยอ่ะ กูน่าจะนอนดีๆอ่ะ
น่าจะนอนเหมือนเบียร์ คือทางที่ถูกต้องที่สุด
เออ
วันนี้เรายามเช้ากันที่สวนมะพร้าวอะครับ มาที่นี่เพราะเก็บมะพร้าวโดยเฉพาะ
พอจอย่อมาจากคำว่าเพอเจอร์รอสอรอย่อมาจากคำว่าไร้สาระ
พอมอพูดเท่ากับพูดมาก
ไปบ้านเก่าของคีน
อืม
เออ ที่
บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เคยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าคุณแม่เนี่ย โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเงิน
อืม
จนป่วยพ่อเนี่ยก็เลยขายบ้านเพื่อเอาเงินไปรักษาแม่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็รักษาไม่ได้คุณแม่ก็เสียไป
อื
จนทำให้ต้องมาอยู่แฟลตตำรวจอย่างที่ทุกคนเห็นในช่วง
ม
อี พี แรกๆอืมมันก็ทำให้
ครับอุ้ยจริงๆบ้านเขาน่ารักนะ
ใช่มันก็เลยทำให้คีนเห็นบ้านแบบว่าตอนเด็กๆแล้วมันก็แบบรู้สึกแบบนึกถึงวันเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นรูปภาพที่เคยวาดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอืม
อืม ครับ อืม
คีนเนี่ยก็มาหาจนเจอรหัสที่คุณพ่อซ่อนไว้นั่นก็คือ
ครับ
crossword
บ้านนี้มันจะมีรหัสลงรหัสลับอะไรอย่างเงี้ย
เอา
ตลอด
ก็อย่างที่คุณเคยพูดไว้ในเรื่องคุณบอกว่าถ้ารหัสมันง่ายคนอื่นเขาก็หากันได้หมดสิ
เออจังหวะที่ไขรหัสทุกอย่างเสร็จหมดละ
เอ อ อืมจังหวะที่เรากำลังเศร้ากับ
เออแล้วพ่อก็คือเขียนเออ
ไดอารี่พ่อที่พ่อเขียนมาให้เออคุณดำแดงวิ่งมาแล้วบอกว่าเก่งมากที่หารหัสให้ได้
อืม
ปั๊บ อึ๊บไอ้คิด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 ออกมาสอนมาอย่างนี้ไอ้เหี้ยไอ้ปึ๊บ ปัง เปี้ยงอะไร ปึ้งปึ้งจบแล้วไม่ต้องเจบีจบอันนี้ไม่ต้อง ดัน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 เปิดขึ้น ไอ้สัตว์ยา อึ๊บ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 
เผารหัสฟืดเอาไฟลนเลยแต่ว่าผมชอบนะ
อืม
เพราะว่ามันสนุกดีแบบว่าตอนทำหน้าแบบชนะแล้วก็เผาอ่ะเออแล้วทุกคนก็บู๊ไปเราจังหวะนั้นนะคือคุณทันจะโดนปืนยิง
ครับ เออ ครับ ครับ
ผมต้องเข้าไปช่วยผมก็เลยไม่คิดอะไรเคลี้ยงไฟแช็กทิ้งทิ้งกระดาษทิ้งโดยไม่สนว่าข้างหลังจะเป็นยังไงก็วิ่งเข้าไปช่วยแล้วผมก็บู๊
รอบแรกปล่อย เกือบไหม้เสื้อ รอบสองเกือบไหม้หัว นี่คนร้ายตัวจริง
ความแค้นส่วนตัว
เออไปแค้นผมมาจากไหนไม่รู้
ใครสอนให้ต่อยแรงขนาดนั้น
คุณสอนผมไงที่สวนมะพร้าวว่าจะไม่ได้หรอ
ต้องต่อยยังไง ไม่ใช่ต่อยอย่างนี้นะ ยอมไหม ฮะ ยอมเป็นของผมไหม
ทำไมรุนแรงจัง ตั้งสติทันตั้งสติ เล่นแบบพี่แก๊ปหรอ เราจะฟ้องพี่แก๊ป หลังจากที่เรารู้รหัสอะไรกันแล้วเราก็จะวางแผนเนาะวางแผนกันว่าจะทำยังไงที่จะเปิดโปงคุณภูวิทย์แล้วหลังแล้วก่อนหน้านั้นก็จะมีแมตช์ระหว่างคุณป๊อปปี้
ครับ
กับคุณใต้ฝุ่นฟ้าคำรามอ่า
อ่าใช่เพราะคนที่ถือไพ่เหนือกว่าตอนนี้
อืม
คนที่ถือไพ่เหนือกว่าคือเราละ
ใช
เอ่อ
เพราะเรารู้ทั้งรหัสแล้วเราสามารถเปิดโปงเขาได้แล้วเออเราจะไปเปิดโปงเขาแล้ว
ครับ อ่ะ มันก็เลยเกิดการสลับตัวนักมวยเกิดขึ้น
เอ
เอ
อก็คือ
อ
ไปปิดปากคุณป๊อปปี้พี่ป๊อปปี้น่ารักเนาะ friendly มากๆเลยอ่ะเออถึงแม้ว่าจะมาแค่สองซีนก็พอ
ครับใช่ครับ สองซีนครับผม
<laughs> แต่ว่าก็สร้างสีสันวันนั้นได้ดีใช่ผม
อืมครับอืม พี่ป๊อปปี้อย่าให้ผมเล่านะว่าพี่ทำอะไรไปบ้างอ่ะ มาสองซีนแต่โอ้โห คนจำกันทั้งกองนะ
น้ำน้ำ
คือตอนแรกที่เห็นชุดนี้ครั้งแรกอะรู้สึกเท่มากเลยอยากใส่ ตอนนี้เริ่มอยากถอดละ ร้อน ร้อน
ว่า
คือเรื่องนี้แบบทุกคนแซวผมว่าผมทำลายอาชีพมากมันจะมีซีนพี่เลี้ยงด้วย เขาแซวผมว่าผมเหมือน
เป็นเป็นไก่ทอง
เป็นเหมือนหมอจระเข้
เป็นหอจระเข้
เขาแซวผมทั้งวันเลย เป็นทั้งหมอจระเข้เป็นทั้งอลาดิน มาวันนี้มาเป็นฝ่ายเทคนิค เป็นเกือบครบทุกอย่างละ
เออ
กัดได้กัดกัดกัด ซอมบี้เกินน่ากลัวมากครับเรื่องนี้คือแบบมีทุกแนวมากมีทั้งซอมบี้แบบมีผีแบบน่ากลัวไปหมดเลย เรื่องนี้คือสุดยอดครับน็อกเอาท์
พอได้ไหมพี่กัน เรียนนวดกับมาวินมาไว้เนี่ย
อันนี้มือมือมือผมพอได้ไหมครับ
ได้ครับ
ผมเรียนเรียนมาจากคุณคุณคุณอิ่มเลยครับเพราะว่าคุณอิ่มเขาเป็นหมอนวด
ไหนๆขอดูมือหน่อย
ตรงนี้มีอะไรพี่ ตรงนี้มีของดีครับ ของดีกล้องถ่าย
ฉ่ำเกินไปหรือเปล่า
เครื่องปรับอากาศครับ ของดีกล้องถ่าย
คิวสุดท้ายแล้วครับวันนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมไม่ใช่ด้วย ยี่สิบห้าเมษายนเป็นคิวที่สามสิบสองครับวันนี้เราก็จะปิดกล้องกันแล้ว
ก็เลย
คุณกันเนอร์รู้สึกยังไงครับวันนี้ตื่นเต้นไหมครับที่จะปิดกล้องแล้วเสียใจ
พูดไม่ออกอะ
ทำไมคุณถึงพูดไม่ออก
เข้าหน่อย อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
โอเคครับ คนดูก็ไปตีความกันเองนะครับว่าคุณกันเนอร์เขารู้สึกยังไงครับ
ไม่แสนล้านคำ
เฮ้ย คนดูเขาดูออกนะครับน้อง
กัน